วันนี้วันที่ 2 มกราคม เช้าประมาณ 9:30 มั้ง วันนี้เราจะขึ้นไปข้างบน ชื่อยังไม่รู้เลยอะอะไร fort สักอย่างอะ fort ประจำเมืองข้างบนนั้น ไม่เห็นมีกระเช้าวิ่งเลยวันเนี้ย ถึงมีเราก็ไม่ได้ขึ้นกระเช้าหรอก
ถ้าขึ้นกระเช้าไปกลับคนละ170คูนาก็ประมาณ800กว่าบาท ถ้าไปอย่างเดียว90ประมาณ400กว่าบาทก่อนเลย
ไม่จริงๆแล้วไปทางเมื่อกี้ก็ได้ แต่ถ้าเดี๋ยวขัดใจลุงแล้วเดี๋ยวเขาจะเสียใจ ลุงเขาบอกว่าเขาจะขึ้นไปเหมือนกัน เขาเป็นลุงน่าจะเป็นตาแล้วนะ
เด็กลุงมาจาก
อายุน่าจะ70ได้อ่ะ
แข็งแรงพอขึ้นขึ้นลงลงไป
เขาเดินเร็วกว่าเราอีกไม่ใช่อะไรหรอก ดูดิเขาไปนู่นแล้วอ่ะ เรายังถึงแค่นี้อยู่เลยอ่ะ
เราต้องเก็บแรงไว้
โอเค
โอ้ โห
you walk so fast โอ้โห อ๋อ นี่คือทางลัดใช่ไหม โอ้ย โอ้โหทำไมเขาไม่เหนื่อย เขาไม่เห็นได้ยินเสียงหอบแฮกๆเลยอ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ เขาไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวเลยอ่ะ
กว่าจะขึ้นหนึ่งที
ดูออกดิ นี่อายุเท่าไหร่อ่ะ
ฮะไอ้มาหลอกถามอายุตรงนี้เลย
No es hospital, no, <laughs> nego samo zu Fuß. Zu Fuß.
100กว่าลุงเขารอบหนึ่งแล้ว
How old are you, Uncle? How old are you?
Europa.
Are you tired?
Ja, Europa. Malo pilot.
ไม่ต้องพูดเป็นก็นำได้
อันนิดเดียว โอ้ว่า a little bit อันนิดเดียวอีกนิดเดียวลูก อ๋อ ทางนี้
โอ้
Kom.
ไปไปไป นี่ไง
Ako Evo vidiš.
นี่อ๋อ
อิมพีเรียล
Imperial อ๋อเขาอ่าน
เดี๋ยว
Imperial ยาว
เดี๋ยว F ก็คือ
Walking Trail
Hotel Austro-Hungarija. Austro-Hungarija.
โอ้
Ja. Sad ćemo.
เขาบอกว่าให้เดินฉับๆ โอ้โห เฮ้ย ออฟ อายเขาไหมนั่นน่ะ เฮ้ย เดี๋ยว ใจเย็นๆค่ะ
Ja.
มีไกด์อาจจะไม่ดี
Moja grupa, turistika, moja grupa, i gore.
มีไกด์นำ พักไม่ได้เลยว่ะ
มีไกด์ก็ไม่อาจจะไม่ดีก็ได้
Republika Slovenija. Nije sve.
เขาเป็นไกด์ใช่ไหม
Ovdje.
แล้วเดี๋ยวพอไปถึงปุ๊บ เก็บตังค์นี้ไหม เรานี่มันความคิดไม่ดีเลยนะ You live here?
Ja, driver,
You live here?
šofer.
เหรอ
Chauffeur?
Ja, šofer.
How old are you?
A Ivan. Ivan.
บ้านเขาอยู่ข้างบนหรือเขาจะนำเราไปจนถึงข้างบน
เออ นั่นสิ
Ja.
Hello.
เขาไม่หอบเลยว่ะ แต่ทางเดินเขาก็โอเคดีนะ เป็นกว้างๆแล้วก็เดินไม่ลื่นสักเท่าไหร่ อากาศก็กำลังดี ไม่ต้องขึ้นกระเช้า กระเช้าแพง
Ko cik-cak, cik-cak,
ซิกแซก
cik-cak.
มาทางนี้ต่อ
Ja. Još malo, malo grubo.
รู้ไหมว่าลุงคนนี้อายุเท่าไหร่ ตอนแรกก็ให้ทายว่าเท่าไหร่ พี่ก็ทาย 70เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ upper upper แล้วก็ทาย 75 no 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 upper upper
ถือว่าเราอายุห่างกับเขามากกว่า2 รอบนะ <laughs> ยังไม่บอกตัวเลขไม่บอกตัวเลข
ลุงอายุ 82 แล้วจ้า
ของเราก็
แต่ของเราไม่บอกนะ
ไม่บอกหารครึ่งแต่น้อยกว่านั้นอีก
เรานี่น่าเกลียดไหม ถามอายุเขาแต่เราไม่บอกอายุเราไหม 22 เท่านั้นเอง
3 are go, my brother.
มีปริศนาธรรมด้วย อ๋อ ต้องเคารพรูปภาพคริสเตียน
Katholische, katholische,
แคทอลิก
katholische.
ไม่ใช่ตัวทำไมใส่ชุดแบบนี้
อ๋อ อ๋อ
ของรูปด้วย
มีดอกไม้มาวางนี่ไง เอาเด็ดทำไม อ๋อ เอามาดม อ๋อ เอามาดม <laughs> ดมเสร็จปุ๊บมาให้เรา <laughs> จะดมต่อดีไหมอุ้ยนี่ต้นไม้แบบนี้มีหนามด้วยอ่ะ เนี่ย มีหนามด้วยเห็นป่ะ นี่อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
Nekad
อ๋อ อันนี้ที่ไปไหว้พระงา
da njemu.
ฮะ ติดเอาไว้ ติดตัวไว้ เพื่อที่จะ good luck เฮ้ย หอม
ได้กิน
เฮ้ย จริงๆ มันหอมจริง
ขนาดจมูกไม่ดียังได้กิน
ๆ ขยี้ขยี้ใบอันเนี้ย แล้วก็ดม อุ้ย มันเหมือนเป็นพิมเสนเลยอ่ะ เฮ้ย จริงๆนะ มันเป็นพิมเสนเหมือนเราทาพิมเสนอะ เอาไปไว้ในห้องนะ น่าจะมีกลิ่นนะ I stay here one month
Ja.
January 4 weeks อันนี้ก็เคารพรูปภาพไปเด็ดมาอีก อันนี้อะไรอีกอะนี่คืออะไรอะนี่คืออะไร ดมได้ไหม
Da.
โอ้เฮ้ย อันนี้เอาไปทำกับข้าวได้เลยอะ
อืม
เฮ้ย อันนี้ใช่เลยอะที่เขาเอาไปใส่ในสเต็กอะ
T, T, T,
ฮะ
T,
เท่
T.
เท่
Vidi, ruzmarin.
นี่โรสแมรี่เนี่ยมีประโยชน์นะ
Ruzmarin.
อุ๊ย
Evo ga, evo ruzmarin.
โอ้โห ไปเด็ดของเขาได้เลยเนาะ หอม คือโรสแมรี่เนี่ย เป็น antioxidant ที่ดีมาก เขาเอาไปทำยาไปทำอาหารเสริม
Parle Deutsch, English e français. Mi parle, my daughter.
อ๋อ Daughter
No.
Deutsch
Profesija architekt.
อ๋อ Architect
Architekt, my daughter.
โชว์ลูกสาวค่ะ <laughs> What it call here?
Ja.
This here call
<laughs> Kadulja.
what it call?
Kadulja.
Kaduya.
Kadulja.
Kaduya.
Nema.
And this rosemary.
Ruzmarin.
Rosemary.
Ruzmarin, ja.
And this one?
Evo, to ne znam.
I don't know the name.
Kadulja T, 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 kadulja T.
คาโดยา ที่
Ja.
เอาไปตากแห้งแล้วก็ไปทำน้ำชา ไม่มีน้ำชาพลัดเหรอ
น้ำยา จะได้ครบช่อหนึ่งไหม
ฮะ
เผื่อว่าเพิ่มมาเรื่อยจน
เอาไป
ช่อดอกไม้
Restoran One Tea, One Tea.
บัญชีอ๋อ นี่
Restoran One Tea.
เขาเอาไว้ชงชา
เดี๋ ยวใส่ถุงกับข้าว
นี่เห็นวิวแล้วค่ะ ต้องมาเคารพรูปภาพทุกหัวมุม อ๋อเคารพรูปภาพเสร็จปุ๊บแล้วก็เด็ดดอกไม้ใช่ไหม
ลุงจะเก็บไว้สักกี่ช่อก็
ไม่มี <laughs> เป็นหินเหรอ ข้างหลังเป็นอะไรอะ
Bronza, mislim da je bronze, bronza.
บรอนซ์อ๋อบรอนซ์อันนี้ล่ะ นี่ล่ะ จะเก็บให้หมดเลยไหม
Problem kultura, problem disciplina.
โอ้มีคนมาวิ่งด้วยล่ะ ถึงขั้นมาวิ่งเลยนะ อุ๊ย มีตกแต่งอันนี้ด้วยอ่ะ ทำไมเขามาตกแต่งตรงนี้ล่ะ นี่ของจริงไหม
Foto, foto,
<laughs>
foto, foto.
เขาต้องมาเก็บตังค์เราตอนถึงไหม แน่เลยไหม เมื่อกี้เขาชูเลข8อะนึกว่ามีเมีย8
Ne,
คน
sve ligen, samo još smo ja i broder.
โอ้โห ดูวิวสิครับ epic มาก
Mafija, mafija.
มาเฟีย
Mafija, da.
เขาบอกมาเฟีย
อันนี้เลข4แล้ว
หาเลข4
มันจะมีไปถึงเลขที่เท่าไหร่
1ไง เคารพก่อน เป็นร้องใช่ไหม
ลูก
รูปเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปเด็ดต่อ อันนี้คือพฤติกรรมที่ถูกต้อง
ของเราต้องเอาดอกไม้มาวางแต่ของเขาคือปลูกดอกไม้ไว้สำหรับเด็ด
มันเป็นพฤติกรรมที่ถูกต้องไหมอ่ะ หรือเขาทำอยู่คนเดียว
Smilje, ovo je smilje, smilje.
สมิล สมิเลสมิ เล
Smilje, ja, smilje.
วิ่งมาทางลากเลยอ่ะ
Smilje.
สมิเล
อ่ะอย่าลืมมาไปทำกับข้าวนะ
Smilje.
เก็บกลับไปก็ได้นะ
คือมันเป็นพฤติกรรมที่ถูกต้องไหมอ่ะในการเด็ด
ทำไมอ่ะก็ถ้าดอกไม้มันขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วแล้วเด็ดแล้วจะเป็นไร
ลุงเขา speed ลดลงอ่ะ เหนื่อยแหละดูออก
Centar, centar. Šta centar?
Bangkok
Bengija?
Bangkok บางกอก
A Bangkok, Bangkok.
<laughs> เวลาเราพูด Bangkok จะไม่รู้จัก
A ja, ja.
แต่ ถ้าเกิดว่าบอกว่าพูดบางกอกนี่จะรู้จัก
A Bangkok, Bangkok. How many? Fitness, Thailand, fitness.
ฟิตเนส
Mhm. Dobro.
ฟิตเนสแปลว่าอะไรอ่ะ มีร้านฟิตเนสเต็มเลย เด็ดอีกแล้ว เด็ดอะไร <laughs> เขาก็ดูออกไงว่าอันไหนมันมีกลิ่น อันไหนมันยังอ่อนอยู่ อุ้ยนี่ไงโรสแมรี่แบบต้นใหญ่มากอ่ะ
อ่ะเด็ดไปทำกับข้าว
เฮ้ย เดี๋ยวจะมีดราม่าอีกไหม มาเด็ดต้นไม้ของเขาอ่ะ ร้อนใช่ไหม hot
Ajde.
โอ้ hot
Temperatura.
โอ้
อ่ะ
Ja.
ลุงจะเด็ดอะไรอีกอ่ะ ไม่มีอะไรให้เด็ด อันนี้มีคนมาวาง
Ili panorame.
No flowers.
อันนี้ต้นอะไร
Ja, oil, oil, oil,
olive
oil.
olive อ๋อ
อ๋อ
olive
Maslina oil, oil, oil.
เอาไปสกัดน้ำมัน
อ๋อ นี่นะ
Maslina oil, oil.
olive
Olivia.
โอลิเวีย อ๋อโอลิเวียก็คือ olive เดี๋ยวซี่มันยังไม่ออกลูก
อ๋อเอาไม่เห็นมีลูกเลยอ่ะ
จริงๆว่าต้นหลังบ้านเราก็มีนะ แต่มันไม่มีลูก โอ้โห วิวค่ะ วิว วิวค่ะ มีคนขี่จักรยานขึ้นมาเลยแหละ
นึกถึงที่สวิตก็เป็นแบบเดียวกัน
อืม
ขี่ลงไอ้หินหินอย่างเงี้ย
เออ ลุงเขาเห็นเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็ไม่ดีไม่ดี แสดงว่าไม่เคยไปสวิสใช่ไหม ทางที่สวิสนะ โอ้โห มันชันมาก แล้วขรุขระกว่านี้เยอะมาก เดินแทบจะไม่ไหว เขาขี่จักรยานอะโอ้โห ดูดิ ดูดิ
อืม
Ovo je levanda.
เย็น อันนี้อะไร
Super.
อันนี้อะไร
Ajde levanda.
นี่อะไร วิวสุดยอดมากเลยอ่ะ
5 km Bosnija. Grad, Bosnija, 5 km, Hercegovina.
ใช่ถ้าเกิดว่าขึ้น
A Montenegro?
ฮะ
Montenegro, aeroport i behind
ฮะ behind
Montenegro.
บอสเนียพรมแดน ถ้าเกิดว่าขึ้นไปข้างบนก็จะเห็น border ของบอสเนียเฮอร์เซโกวีนา ถ้าเกิดเราขึ้น bus ก็จะเห็นลุงเขาใช่ไหมนี่ เอาหินไปด้วย อ้าว อันนี้เลข7เอาหินไปทำอะไรอ่ะ อ๋อ โยนหินทำไมอ่ะ มันเป็นธรรมเนียมใช่ไหม เดี๋ยวไปโดนหัวคนอื่นนะ อันนี้13 เอ้ย
Ja.
ไม่ใช่8เลข8
Ja.
เราไม่ใช่ไกด์หรอก ถ้าเกิดว่าเป็นไกด์เขาต้องพูดภาษาอังกฤษได้ นี่
Selban.
บาย
ว้า
อ๋อ มันเป็นธรรมเนียมใช่ไหม ระวังโดนหัวคนนะลุง
เอาโยนไม่ไงเอาหินที่ขวางทางออกไง
เหมือนทำความสะอาดให้มั้ง อ๋อ แล้วก็เอาหินมาวาง เป็นที่ระลึกมั้ง เราโยนบ้างไหม เพื่อความมัน นี่เน่อุ้ย <laughs> ได้แค่นี้ อุ้ยอุ้ยร้อนร้อนลิซ่า
Rixos Turkish i sad Turkish finish,
อ่ะ
e Francais, sad hotel Francais.
อ่าฮะ
Znaš što je to? Zahlen, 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 ring, <laughs> zahlen, ring.
Turkish Turkish คือมันมีธงของตุรกีอยู่ น่าจะหมายความว่า เจ้าของเป็นตุรกี
อ๋อ
แล้วก็อะไรมีคำว่าฟรานซ์อยู่ด้วย
เนี่ยลงทุน
เข้ามา ร่วมทุนเหรอ หรือว่าในทุนจากตุรกีกับฝรั่งเศส แหมเราเดาเอามากเลยนะเนี่ย มั่วมาก แต่มันมีธงตุรกีอยู่ด้วยไง โรงแรมนั้นนะแพงมากเลยนะ คือเราอยู่ข้างๆกับโรงแรมแพงๆ เราไม่ได้อยู่ในโรงแรมแพงนะ เคารพรูปปั้น
Adio. Thailand. Thailand.
ให้
Number is number.
Number
Number.
9
Ja, ima još.
number 9 number
อ๋อ
Ima još.
9
Number.
เดินนะ
Ja, hajmo. To smo živjeli.
มองลุงมองหาอะไร ลุงมองหาอะไรให้เด็ดใช่ไหมนี่ไงนี่ไงเด็ด เออนี่ไงนี่ไงตอน แรกๆมันเป็น
Ja, kako se to, ne znam, kako se zove ovo? Kako se ovo zove?
ต้องดูยอดที่มัน แก่ๆ มั้ง
Kako se ovo zove? Kako? Ne znam.
อันนี้กลิ่นเน่าๆนิดๆนะ
Ajde.
อยู่นั่น
เฮ้ยเขาเริ่มหอมแล้วเริ่มหอมแล้วคือจะบอกว่าไออันเนี้ยที่มันโผล่ขึ้นมาน่ะ
Evo, miris, viš kakav miris ima, vidi. Vidi.
เฮ้ยพอแล้ว อ๋ออ๋อให้
Vidi miris. A,
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
miris, o.
อ๋อ
Vidiš.
อ๋อ ลูบๆอย่างนี้ลูบๆเสร็จปุ๊บแล้วก็ดม โหโอ้ยพอถ้าลูบๆอ่ะเอามือลูบๆดิลูบแรงๆหน่อยก็ได้
อืมหอมหอมจบเลย
เออนะนะนะ เออหอมจ๊วบเลย ลุงเขาก็รอเราเนาะ เฮ้ย ลุงใจเย็นลุงใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ลุงเขาไม่ยอมแพ้ เขากลัว โชว์พาวแสดงว่าตอนแรกๆที่วิ่งที่เดินเร็วๆนี่คือโชว์พาวใช่ไหม มีใบไม้ด้วย เอาสิเอาสิวิ่งแข่งกับเขาไปเลย อายุ82นะคะอย่าลืม82เราจะเป็นยังไงอะ เราคงงักแล้วอะ แบบว่าเดินงักมันใช้ไม้เท้าแล้วอะ
เฮ้ย
82เราจะเป็นยังไงเนาะแต่พอเรามาเห็นคนที่อายุ82แล้วก็ วิ่งได้ขนาดนี้เนี่ย แสดงว่ามนุษย์เรามันก็อายุยืนได้เนาะ อายุยืนแบบแข็งแรงอะไรเงี้ย บางทีเราก็จดจำภาพลักษณ์แบบผิดๆ อันนี้รูปอะไรอะดูไม่ออกเลย
นั่งอยู่แล้วมีรัศมี
เหรอดูออกได้ไงอะ
อันนี้มีรัศมี
อ๋ออ๋ออ๋อโอ้นี่ต้องมี
นี่นั่ง
สายตาแบบ
ตัว
จับผิดนะเนี่ยถึงจะดูออกอะ
อะไรละ
ดูว่าจะเอาหินนั้นทุ่มอย่านะอย่าอย่า
เฮ้ย
ทำไรอะ ต้องเอาหินไปเปลี่ยนที่เหรอ เดี๋ยวรอดูวิวข้างบนทีเดียวไปเลยนะ เก็บไปทำไมเหรอ
Ja, evo ti, srđ. Ima ovdje.
หาหินที่มันมีรูปร่างแปลกๆเหรอ
Srđ.
อ๋อเอาไว้สลักชื่อไง
Ja, <laughs> lakom.
เอาไว้สลักชื่อเหมือนมีคนเอามาให้เสร็จปุ๊บแล้วก็ส่งต่ออ่ะเอาไปถือ
อ๋อ
<laughs> ลูกหาบ นี่มันเป็นวิธีการที่ถูกต้องไหม ที่คนเขายอมรับไหม <laughs> ที่เอาหินไปด้วยเนี่ยเออเราสลักชื่อเสร็จปุ๊บแล้วเราก็โชว์อย่างนี้นะ เอ๊ะหรือว่าวัฒนธรรมในการสลักหินมันไม่ผิดวะ
จะปิดได้ไงอะ
เอาก็ที่แบบสลักหินตามสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะ ที่แบบมีคนเอา อะไรมาขีดขีดตรงหินน่ะแล้วเราก็บอกว่าอุ้ยมือบอล จริงๆมันอาจจะเป็นวัฒนธรรมของเขาหรือเปล่า ไม่เอาอันนั้นไม่สวย
Ruzmarin,
โรสแมรี่มีแล้วมีแล้ว อย่าไปเด็ดมาก
อ่า
ลุงอย่าโชว์สาวมาก <laughs> ทำไมลุงโชว์สาวแบบนี้ <laughs> ลุงเขาวิ่งขึ้นไปอ่ะ <laughs> โอ้ยอันนี้ภาพน่ากลัว
Vruće. Oh, je?
อุ้ยร้อน
มาเทีย
Oil, oil.
คืออะไรหรอ
มาเถอะ
Mafija, oil.
มาเธอ
Ali no, no.
No.
เนาะ
No, ne, nego šterik, šterik. Gore, ali
เหมือนมีน้ำอยู่ข้างบน เหมือนเอาอะไรมาวางปะ
Ali ne, niente buono, ne.
หาอะไรอ่ะ หาอะไร หาอะไรอ่ะ อันนี้เบอร์11อ่ะ เราวิ่งแข่งกับลุงไหม <laughs> แซงลุงแล้ว
My daughter, kari, kari, oh, kari, kari,
แซงลุง ค่ะ
ali treba.
นี่เดินตรงนี้
I ne tamo, ne, tamo, tamo,
ตรงนั้นมันอันตราย
tamo, no.
อ๋อลุง อันตราย ใช่ไหม
Dođe se jedan put u datom momentu.
เดี๋ยวล้ม เดี๋ยวล้ม นี่วิ่งได้ค่ะ ต้องเอาอันเล็กแบบนี้
Evo ovdje, evo, aj.
<laughs> นี่ต้องเอาเล็กๆแบบนี้ เอ้า
เคยเล่นมาก่อน
ลุงเคยเล่นใช่ไหม มาแข่งกันไหม ใครทำล้มก่อนคนนั้นแพ้นะ เอาปะ ใครทำล้มก่อนแพ้นะ
Aha. I?
อ่ะ ไป
เอาแก้วเล็กก็มันก็โต
<laughs> ลุงเอาก้อนหนึ่ง
โอ
Evo ga taj
้
ออฟจะตายลุงบอกไม่เอาเบื่อละ โอ้ยเอาทำล้มมา อันนี้อะไรอ่ะ
Ja vidiš, on je bušio kobrom, pap, znaš, kobra,
ให้ทัชเหรอ
elektrik, znaš, elektrik kobra,
อะไรให้ทัช
znaš, elektrik kobra, znaš,
นี่เหรอ
znaš,
จิ้มทำไมอ่ะ
jer elektrik, znaš,
อิเล็กทริก
vidiš, baterija,
อ๋อ
rekao, aha,
แต่รู้สึกว่า cable car เขาขึ้นมาแค่ไม่กี่อันเองนะ มีไม่บ่อยเนาะ
gleda,
Horse
milk, milk, <laughs> milk,
นะ
มันไม่ใช่มิ้วแล้วนี่มันขี้แล้วค่ะ
นิ้ว อันนี้ มู
<laughs> มูมู
Momo,
มูมู
mau, mau,
มูมู อันนี้ขี้อะไรอ่ะ ขี้ม้าแน่เลยเนอะ
Okay.
เฮ้ยมีรูปหัวกะโหลกด้วยอ่ะออฟดูดิใช่ไหม ที่เขาหัวกะโหลกอ่ะ
โอ้ใช่
Ja.
เนี่ย
โอ้ทำไมมีแต่รูปตึงกางเขนหลายอันเลย
Skeleton
Ja.
สเกล
Skull skull
Ma, ja, Ajmo.
12 12 แล้ว
A ja to. Još tu, još tu.
อ้าว
Just two
12นึกว่าอันเมื่อกี้อีก
อุ้ย
อันนี้ก็12
เหรอ
เมื่อกี้ก็12
ตรงนี้ทางเริ่มแคบแล้วเนี่ย วิ่งอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวลุงก็วิ่งตามอ่ะ
คนเดียวกัน
ฮะ
คนเดียวกับที่วิ่งขึ้นเมื่อกี้
เหรอ เฮ้ย จริงอ่ะ
พวกเต่าทั้งหลาย
ฮัลโหล พวกเตา
Hello,
อะไร อ่ะ
hello, hello.
อุ้ยเฮลิคอปเตอร์
One for four, I go, one for four.
โอ้
<laughs>
เฮลิคอปเตอร์ฟรี
Vidiš sad, vidiš,
ไม่ใช่เขาบอกว่าตอนโควิดอ่ะ
vidiš,
เหมือนมีคน
langsam, langsam, vidiš, sve će langsam, langsam.
มาช่วยไงนำของอะไรมาให้ละมั้ง
อ๋อนึกว่าใครป่วยได้ขึ้นหอไป
โดยเฮลิคอปเตอร์
โรงพยาบาลฟรี
อ๋อเอออาจจะได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปโรงพยาบาลมั้ง ลุงตื่นเต้นกับเฮลิคอปเตอร์มากเลยอ่ะ
ลุงก็อยากกลับ
<laughs> เขาคุยด้วยว่าได้ฉีดวัคซีน3 เข็มแล้วนะจ๊ะ รู้แล้วแหละคำว่ามาเฟียเนี่ยก็คือมาจากอิตาลีไม่ใช่เหรอ
โอ้ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อิตาลีเขาก็เรียกมาเฟียนะ สุดท้ายแล้วไหม
Ja. Ima tu nešto, vidiš.
ทำไมเขามาขีดตรงนี้
Ja, ja.
มาเฟีย มาเฟีย
Da.
อ่ะ
<laughs> ใช่มาเฟียไหม
Lendija pa.
มาเฟีย เนาะ ไม่เป็นไรใช่ไหมอ๋อ
Nema, vidiš. Vidiš ovdje, vidiš.
ถ้าแบบนี้ไม่เป็นไร
Vidi ovdje, vidiš. Šestar. Super.
คืออะไรอ่ะ
Ima tu još.
อ๋อ ปี2012
Ja, ja.
2012อันนี้สัญลักษณ์ของอะไรไม่รู้เนาะ
Ja, to je
ที่มันมี
tehnika ova naš trakovac.
หนังอะไรปี2012อะไรวันสิ้นโลกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อันนี้อะไรอ่ะ
แต่มาเฟีย
ปากกา มาเฟีย
E sad to je li ma ovo?
อุ๊ย อ๋อ นี่เอาไว้ปักไง ปัก
A ja, to je
เอาไว้ปัก
cinče, luči, luči.
อันลุงไม่นั่งเลยลุงไม่นั่ง
ลุงไม่นั่ง
ลุงไม่นั่งเลยอ่ะ
นั่ง
Ja, ja. Da, ja, slikaj.
ลุงไม่นั่งเลยอ่ะ
นั่งบ้าง
Ajde,
อ่ะ
ajmo.
นั่งมั่ง
Ma ja.
ลุงกับป้า
อะไรลุงกับป้า เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ อะไรอ่ะ อะไรเหรอ
Mafija, mafija,
อะไรอ่ะ มาเฟีย
mafija.
อ๋อ เข้าใจละ เข้าใจแล้ว คือว่าบางคนน่ะ นิสัยไม่ดี มาขุด มาทำลายอะไรพวกนี้เขาเรียกว่ามาเฟีย
เลยเรียกมาเฟีย อ๋อ
เหมือนที่คนที่เอามาจิ้มจิ้มจิ้มเป็นรูๆอ่ะ
อ๋อ
ก็คือเหมือนเป็นคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย เป็นพวกมาเฟีย
อ๋อเราก็นึกว่ามาเธอหมายถึงมาเฟียอะไรมาเธอ
อ๋อ เหมือนจะถึงแล้ว
ต้นข้างบนใบร่วงหมด
เมื่อ เออเนอะข้างบนนี้มันโกรนหมดเลยอ่ะ
ข้างบนน่าจะโดนแดดมาก
ฮะเป็นเหล็ก โอ้ยเคาะโชว์เลย
Armija. A vidio li? Vidio.
โอ้
Vidiš ovaj.
ข้างในมีอะไรอ่ะ
Evo ovaj. Vidiš kako. Arhitektura. Evo. Kakva je to arhitektura, a?
เออ
E? <laughs> Vidiš tamo sve. Evo.
หมายถึงว่ามาทำใหม่อย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อ
ต้องใช้วิชาในการจินตนาการในการว่าเขาจะพูดอะไรอะ Danger Danger ลุงมัน Danger หวาดเสียวหน่อยๆ <laughs> แต่ไม่เป็นไรมีคนอยู่ <laughs> เผื่อมีอะไรเรียกได้
นี่ใช่
โอ้โห
Ja. Dubrovnik, adio, Dubrovnik. <laughs> Papa.
บ๊ายบาย
Evo. Behind Stadt Trebinje, Bosnia, Hercegovina. Oh, Bosnia, Hercegovina.
บอสเนียเฮอร์เซโกวี นา
Bosnia, Hercegovina. E, tamo gdje je River Umbla, water, River Umbla.
Water
Water, ja.
ถ้าข้ามตรงนั้นไปก็เป็นบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาแล้ว
Ja. Bosnia, ja.
Croatia เลยไปหั่นพื้นที่ของบอสเนียมาได้ไงเพราะว่ามันมีภูเขากั้นอ่ะถ้าดูจากแผนที่อ่ะเหมือนกับ Croatia ไป
Bosnia.
อืม
หั่นที่ติดทะเลมา
Ja. Montenegro,
อืม
Šnek, vidiš, Šnek.
Snow
Orjen, ja, Kari, ima je grupa i Orjen. Ima hotel, motel,
อืม
Šnek.
หมายถึงว่ามี
Montenegro.
พวก hotel อะไรเยอะแถวๆนั้นมั้ง ใช่ไหม1991ถึง1995เนี่ยถูก bomb เนี่ย โอ้ยไฟไหม้เลยอ่ะ
To je sve bombe. Croatia, Montenegro i bombe, sve to s bombe, evo. Sve ima i
มีสายญี่ปุ่นด้วย
English, vidiš.
Goodbye
Ja, goodbye. Ja, goodbye, goodbye, goodbye,
and nice to meet you.
Nice to meet you.
goodbye. Imate ovdje i restoran, on radi, evo.
เขาไม่ได้เป็นไกด์ใช่ไหม ไม่ได้เก็บตังค์อ่ะ Walk home
Ja,
walk home
ok.
โอ้โห ขึ้นมาคือเพื่อมากลับบ้านอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
โอ้
Super.
thank you
แบ่งให้
แบ่งให้ด้วย อ๋อ
เอาที่
Ok,
thank you Hvala Hvala
mamija. Ok.
เอาละ
Bye.
Hvala bye adios ลุงเขาเดินกลับบ้านล่ะ
เห็นเขาเดินป้วนเปี้ยนอยู่ข้างล่างนี่คือเขาไม่ได้ถืออะไรเลยนี่ไม่ได้มาซื้อของอะไรเลยที่คือเดินเล่นเหรอ
ไม่เขาทำงานตรงในเมืองไง เสร็จปุ๊บเราก็เดินกลับบ้าน
อ๋อ